สวัสดีครับมาอยู่กับผมต่อกับเกม FC MOBILE กันเลยนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนเช่นเคยนะครับอ่ะก็มาอยู่ในสัปดาห์มหากรรม U ที โอ ที วาย นะ Ultimate ที โอ ที วาย นั่นเองก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็มันดีไหมมันดีมากๆนะครับ ตัวที่เข้ามาคือแบบอัพค่าข้างในนิดหน่อย แต่แต่พลังฟงพลังแฝงเนาะนาเมเนนี่ผมให้เลยน่าจะโกงกันทุกตัวนะสำหรับอยู่ ที โอ ที วาย เนาะนะก่อนจะเข้าไปดูใครจะเข้าไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ฝากร้านเติมเกมด้วยสักหนึ่งร้านนะครับผมใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมมีร้านมาแนะนำนะครับ CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมไวเข้าไวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับรับเติมทั้งเกม FC MOBILE และเกมอื่นอีกเพียบนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับนะมาต่อนะครับนะ ก็เอาจริงๆนะอืมมีทั้งกิงกะมีทั้งเอ่อยูเนาะที่เข้ามาแต่แฟลชแบ็กเอาออกไปนะครับ ก็งงเหมือนกันนะมาสัปดาห์เดียวเนาะแฟลชแบ็กก็มาดูร้านค้ากันก่อนครับนะสายเติมนะครับมาแล้วนะครับพาร์ทก็เป็นเอ่อเบคเคนบาวเออร์เนาะก็ถือว่าใช้ได้ครับไม่ได้ว่าแย่นะเบคเคนบาวเออร์ร่างนี้นะครับ ก็นี่ครับมีทั้งแบบร้อยห้าสิบ เอฟ ซี พันห้าได้สิบอันเนี่ยก็นี่แล้วก็สามร้อยนะครับได้ห้าร้อย เอฟ ซี ร้อยได้ห้าตัวได้ห้าตัวธรรมดาได้แต้มแรงเนี่ยก็สายเติมนะครับเป็นกิจสายเติมแน่นอนนะครับก็สายฟรีมีโอกาสไหมใครมีเพชรเยอะๆจัดเลยนะนะก็ใช้เพชรเอ่อเพิ่มมาจากปกติเนาะปกติใช้ สามพัน นะครับอันนี้ใช้ สี่พันห้าร้อย นะเพิ่มมา หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับตัวยูก็ถือว่าเก่งนะอืมถือว่าเก่งใช้ได้เลยตัวยูนะครับแต่ถ้าใครแบบไม่ถึงจริงๆอ่ะไม่ต้องไปฝืนนะครับนะเออไม่ต้องไปฝืนนะสายฟรีนะครับเอาที่เท่าที่เราไหวนะครับก็นี่ครับนะใครมีเอ่อเพชรมีเงินเยอะก็จัดเลยนะแพ็คที่คุ้มที่สุดนะผมว่าเออเฮ้ยสองพันสี่นี่ก็ได้อยู่นะอืมยี่สิบเปอร์เซ็นต์อืมสองพันสี่เนี่ยลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าใช้ได้ครับใครมีเงินถุงเงินถังนะไฮไลท์ก็เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เนาะมีฟรีตรงนี้ด้วยมารับเหมือนด้วยนะเออเนี่ยก็เป็นไอไอคอนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับนะครับไม่มีเรื่องราวของชาติไม่มีอะไรละเออตรงนี้เป็นมูเซล่าตรงนี้ก็เออมาเรามาเปิดนี่ก็ได้ครับสายฟรีสามห้าบาท <laughs> เปิดตรงนี้ก็ได้นะ Star Pass มีสองอันเนาะมีทั้งกิงกะกับ Star Pass ใหม่นะครับอ่าก็ไม่ไม่มีอะไรละในร้านค้านะครับอ่าเงินก็อืมอย่างนี้ครับตามนี่มีแค่นี้เองเงินเนาะไม่มีอะไรนะครับอ่ะก็ไอต่อไปร้านพิเศษก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะมาดูใน draft กิงกะกันก่อนนะครับ กิงกะเนี่ย เอาจริงๆนะพูดจากใจเลย ถ้าคนไม่ได้ชอบบริวาโต หรือวินิซิอุสอย่างเงี้ย นะ ผมว่ามองข้าม สัปดาห์นี้ไปเลยนะครับของของกิงกะนะสัปดาห์หน้ามันจะเป็นเอ่อพวกแบบกาก้าพวกอะไรนะ ก็ถ้าใครไม่ชอบจริงๆอ่ะริวาโดมันเก่งไหมเก่งนะครับริวาโดเก่งมาก เก่งโคตรๆเลยนะว่าห้าสี่ร้อยแปดสิบหกเนาะเออร้อยแปดสิบเออใช่ละร้อยแปดสิบหกเออนะเราริวาโดเล่นได้ สามตำแหน่งรวมตำแหน่งหลักอ่ะเออทั้ง เออ แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู เอส ที เอาไปยืน อาร์ ดับเบิลยู ตัดมาปั่นก็ได้ครับ พลังแฝงก็ดีดีนะยิงปัดโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลโมเดลก็ดีและสูงต่ำ นะครับเป็นตัวที่เก่งมากเหมือนกันนะครับสำหรับริวาโด แต่เราจะเปิดได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเออนะวินนี่ก็เก่งนะครับเออวินนี่ก็เก่งเออโรดริโก้ไม่ใช่วินนี่ดิโรดริโก้ก็เก่งนะ อืมยืน เอส ที ด้วยร่างนี้ นะก็ร้อยเจ็ดสิบสี่เนาะน้ำหนักหกสิบสี่นะครับก็เล่นได้สองตำแหน่งนะ อาร์ ดับเบิลยู กับ เอส ที นะมียิงปัดโค้งกับยิงประตูจากที่ไกลเวอร์เลตสูงปานกลางนะเออนะสองตัวเนี้ยผมว่ามองว่าเก่งนะ ตัวนี้ก็เก่งครับ เอ่ออ่าซิมบาตัวเนี้ย ซี ดี เอ็ม อ่ะ ตัวนี้ก็เก่งนะแต่ไม่มีพลังแฝงอะไรเลยนะครับแต่ผมผมมองว่าถ้าใครไม่ได้ชอบริวาโดจริงๆมองข้ามนะครับเออสายฟรีมองข้ามได้นะ เออ <coughs> เราตั๋วไปเปิด <coughs> อย่างอื่นดีกว่านะครับเอาไปเปิดนี่ดีกว่าไอคอนดีกว่านะ จริงเรามาเปิดตรงนี้ดีกว่ามาลุ้นกุลิตลุ้นเมาดีนี่ลุ้นคาฟูอ่ะถ้าใครยังไม่มีนะครับ เออนะเออลุ้นร้อยสิบหกตัวอื่นก็ได้นะครับ เออสำหรับผมอะผมว่าลุ้นตรงนี้ดีกว่านะครับ เออเอาตั๋วมาลุ้นตรงนี้ดีกว่ามันจะได้ลุ้นมากกว่าแต่ใครมีครบแล้วก็ไปลุ้นกิงกะก็ได้ครับไปลุ้นริวาโดเนาะ ยูนะครับมีสองอันมีสองตู้เนาะ ตู้หนึ่งเนี่ยนำทัพมาโดยเดมเบเล่นูโดเบนเดสและราฟินญานะครับ ตู้สองเนี่ยนำทัพมาโดยแวนไดเอ็มบัปเป้และวิตินยานะครับเอาจริงนะอยู่ที่ใครชอบเลยใครชอบเอ็มบัปเป้เปิดตู้สองนะครับใครชอบเอ่อ เดมเบเล่เปิดตู้หนึ่งนะครับอย่างแค่นั้นเองนะครับนะ ก็ดูตัวที่เราชอบมากกว่าเราชอบ ตู้สีมากกว่าเราต้องการแบบวิตินยาก็ต้องการกองกลางเยอะๆหน่อยมาลุ้นวิตินยากับเบดี้ก็ได้นะครับแต่ใครที่แบบ เฮ้ยอยากได้แบบกองหน้าพิวๆอะเดมเบเล่ลาฟินยาอย่างนี้ก็ได้นะครับนะ หรือใครอยากได้ แอล บี อ่ะก็มานูโดเบนเดสนะครับอ่ะก็ขอดูดีๆโดมาปังนะครับ สายฟรีไม่ต้องไป เอ่อ เสียใจนะครับนะว่ามันเปิดได้ยากจริงๆนะครับตัวยูเนาะให้แบบพวกสุลต่านเขาเปิดไปแล้วเราก็เล่นไอคอนเล่นอะไรก่อนก็ได้ครับเล่นตัวธรรมดาก็ได้ใครมีอ่ะ เออนะใครมีตัวธรรมดานะไม่ต้องอัพเป็นตัวทองก็ได้นะนะก็ประมาณนี้เนาะไปไปดูเออ แลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนเนี่ย บอกเลยว่าของจริงนะฮะก็มี Team of the Year มี flashback flashback ยังอยู่นะแต่ตู้ไม่มีแล้วนะครับ กิงกะก็มีเหมือนเดิมนะครับอย่างอื่นเหมือนเดิมนะแต่ตรงนี้ครับแลกเปลี่ยนอยู่ทีโอทีวันนะครับ ร้อยสิบเจ็ดเนี่ยใช้เหมือนกันหมดนะครับใช้เอ่อเดมเบเล่เม็ดแดงขึ้นไปเนาะแล้วก็ใช้ร้อยสิบห้าเจ็ดตัว เย็ดแมม <laughs> ใช้เจ็ดตัวเออถ้าไม่ใช่แบบ สายเปิดจริงๆอะผมว่าไม่มีหรอกถึงเจ็ดตัวนะ เอ็มเปเป้ก็เหมือนกันนะครับแฮร์เลนเนี่ยจะน้อยหน่อยนะครับอืมแฮร์เลนร้อยสิบสามเองใช้แฮร์เลนเม็ดแดงกับเออ ไอตรงนี้ร้อยสิบสามเนาะแฮร์เลนกับ เออคุณเด้เนี่ยมันแจกอยู่แล้วนะผมไม่แนะนำให้แลกนะครับ ราฟินญานะครับ ก็นี่โอ้ ราฟินญา โอ้โหยี่สิบตัวนะครับราฟินญาโคตรเยอะนะมันเก่งไหมมันโคตรเก่งครับตัวร่างนี้เนาะแต่แบบ ยี่สิบตัวสายฟรีผมว่าไม่ได้หรอก ไม่ได้ไม่ได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสายฟรีนะ ยี่สิบตัวร้อยสิบห้า เอ่อโอเวอร์เริ่มต้นมาร้อยสิบห้าก็จริงอะไรเป็นแย่แต่แบบไม่ไหวป่ะยี่สิบตัวให้พ่อมาเปิดเถอะไอ้ควายนะครับ เออนะ โอ้ก็ถ้าใครมีก็จัดเลยนะครับยี่สิบตัวนะสายฟรีก็มองแต่ปิดๆไปนะครับเล่นแรกร้อยสิบห้าก็ได้นะครับเปดี้ครับนะ ก็ใช้เปดี้เนาะแล้วก็สามตัวนะครับร้อยสิบห้านะ นี่ผมมีเดแคนไลท์นะจริงๆผมมีเดแคนไลท์แต่ยังไม่ได้ตีเม็ดแล้วก็มีมีร้อยสิบห้าอยู่สองตัวเอง <laughs> ต้องไปหาอีกหนึ่งตัวนะครับ โคตรจะยากอ่ะร้อยสิบห้า เออเปิดได้แต่ร้อยสิบสี่อ่ะเออนะ วิตินยาครับใช้เจ็ดตัวเหมือนกันนะ นูโรเบนเดสก็เจ็ดตัวนะครับ นะแล้วก็ซาลิบาก็สามตัวนะครับนะ เออ วันน้อยก็เจ็ดเหมือนกันนะ คุณเด้ก็น่าจะเหมือนเออ แฮเลนนะครับนี่สองตัวร้อยสิบสามแล้วก็คุณเด้นะครับ แล้วก็ดอลลูมาก็สามตัวเหมือนกันนะครับ ที่เยอะหน่อยก็จะเป็นลาฟินยานะ <laughs> ยี่สิบตัวนะครับ ไว้พ่อมาเปิดนะครับนะบอกไอเอให้พ่อมึงมาแลกเถอะ อืมสายฟรีก็เออสักสิบตัวนี่ก็ลำบากแล้วนะร้อยสิบห้าเนี่ย ไม่ใช่เปิดง่ายๆนะครับ อืม เปิดได้แต่ร้อยสิบสี่อ่ะไม่ขึ้นร้อยสิบห้าสักทีเออนะงงกระดองใจเหมือนกันนะครับ นะก็ประมาณนี้นะสำหรับเอ่อ แลกเปลี่ยนนะครับกิจกรรมเนี่ยไม่มีอะไรมากมายนะครับไปดูกิงกานก่อนนะเรียนง่ายๆครับกิจกรรมอืม ก็ พาร์ทก็เป็นดิบาร่านะครับผมไม่ดูแล้วกันพาร์ทมันปัญญาอ่อนไปหน่อยนะครับมา <coughs> มารับตั๋วตรงนี้เนาะ มันเรียกเออมารับตั๋วตรงนี้เออแล้วมาเล่นเกม skill ได้อีกสองตัวนะครับ แล้วก็ เลือกเลยนะครับแนะนำจริงๆก็เป็น Head to Head กับ วี เอส เอ เนาะ เอาจริงๆเอาเล่นง่ายๆคือ วี เอส เอ นะครับ เล่นง่ายคือ วี เอส เอ นะใครที่ over สูงๆนะมากด วี เอส เอ ก็ได้นะครับแต่ใครที่มั่นใจในฝีมือก็อยากไม่อยากเอออยากหัวร้อนอะไรก็ Head to Head นะครับไม่ได้มากมายเนาะ แล้วก็ เอ่อถ้าเราชนะเรื่อยๆนะก็จะมีอ่า เราอยู่ขั้นไหนนะครับ reset ในอีกเจ็ดวันนะครับนะ ก็ชนะให้มากที่สุดนะครับนะ ก็เล่นหนึ่งเกมได้เพชรไปเลยนะครับ สองพัน นะ เล่นเอ่อสิบเกมเนาะเอาไปอีกสองตัวนะครับชนะเจ็ดแมตช์ในเสื้อเนาะเสื้อสวยนะเออเสื้อสีเหลืองนะครับ เราชนะสิบห้าคือสี่ร้อยแล้วก็รางวัลสุดท้ายก็เป็น ซาบินโญ่ครับนะอ่ะก็ประมาณนี้เนาะไฮไลท์ก็ ไม่มีแล้วครับโชว์ว่ามีตัวอะไรบ้างก็ตัวนี้ เอ่อกล่องกิ้งแก่เนี่ยยังไม่เปิดนะจะเปิดอีกไม่กี่วันแล้วแหละ ก็เรารู้แล้วเนาะเป็นคาร์ลอสเอเปโต้ร่างลายเซ็นเนาะใครที่จะหา อาร์ วี เนี้ยสายเติมเนาะก็จัดคาร์ลอสเอเปโต้ได้นะครับนะไปไปดูกิจทีบายครับกิจทีบายก็ไม่มีอะไรนะก็เน้นกับเล่นกิจอื่นนะครับ อ่าทีบายเนาะ เน้นเล่นกิจอื่นนะครับ โอ้ยกดผิด เล่นกิจอื่นเป็นหลักนะก็ มันยาก ทีบายนี่ เลื่อนมาขวาสุดนะครับเล่นอ่าแมตช์หรือเกม skill สิบครั้งนะส่งบอลร้อยครั้งเล่น head to head หกนัดแล้วก็ เอ่อฝึกนักเตะสิบครั้งนะ นี่ <coughs> ก็เล่นสามสัปดาห์ก็จะเป็นคุนเด้กับฮาเลนนะครับ เอาจริงถ้าใครไม่มีใครมีแบบ อาร์ บี ตึงๆแบบมีคาฟูมี คาบาแฮลมี อะไรโอเวอร์ที่มันเยอะๆแล้วอ่ะผมว่าก็คุนเด้เนี่ยก็มองข้ามได้นะแต่มันยืนเอ่อ ซี บี ได้นะครับคุนเด้ร่างนี้ สูงร้อยแปดสิบวิ่งร้อยยี่สิบห้ายืน ซี บี ผมว่าก็ไม่แย่นะเออใครจะเอาไปยืน ซี บี แต่ work rate มันสูงๆเลยดิเออแต่ work rate มันควรจะเป็นเอ่อ แบ็กซ้ายซะมากกว่าเออแบ็กขวาซะมากกว่านะ เอาจริงๆกับคูนเด้หน้าแรกกว่าฮาแลนด์แน่นอนนะแต่ใครมี อาร์ บี ตึงๆแล้ว ฮาแลนด์ก็ไม่ได้แย่นะเออเอามาเปิดโหม่งนี้ก็ได้นะครับ เออท้ายเกมเงี้ยลงมาสักเจ็ดสิบนาที แม่งทีมตื้อๆเนาะเลี้ยงเลี้ยงริมเส้นเปิดแม่งฮาแลนด์มงเลยนะเออสูงร้อยเก้าสิบห้านะ น้ำหนักเก้าสี่นะห้าสี่นะ เล่นได้นะครับไม่ได้ว่าแย่นะมีเหนือชั้นกับมงลูกสุพลังนะครับ สูงปานกลางนะสำหรับฮาแลนด์นะ ก็ เอาจริงอ่ะ ใช้ได้เลยไฮแลนด์นะครับนะ ก็ถ้าใครมีคุณเด้อยู่เออใครมี อาร์ บี ตึงๆก็ไฮแลนด์ก็ได้ใครมีใครยังไม่มี อาร์ บี ก็มาแนะนำคุณเด้นะครับแค่นี้เองง่ายๆนะครับสามสัปดาห์ก็รับไปเลยสองตัวนี้นะครับอ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเท่าที่ดูเนาะก็ กิงแกะก็ไปแล้วไอไอตัวไอไอ ตัวนี้เนาะศูนย์ฟุตบอลก็เข้ามาเดี๋ยวเขาไม่ดูแล้วกันเออไอตัวนี้ก็ไม่มีอะไรอัปเดตนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ถูกใจใครกราบขอไปจริงๆนะก็เอาแนะนำจริงๆอ่ะสายฟรีไปเปิดตู้ไอคอนดีกว่าเออไปลุ้นกุลิตลุ้นมอลดินี่นะครับอันนี้เอาจากใจจริงๆนะเออสายฟรีอ่ะกิงกะมันเก่งไหมมันเก่งนะเว้ยไอพวกริวัลโดพวกเนี้ยเออที่มองมาโคตรเก่งนะแต่เราจะเปิดได้หรือเปล่าเออเราไปลุ้นไอคอนดีกว่าไหม อันนี้เอาแบบสัตว์จริงเลยเราลุ้นไอคอนดีกว่า เออแล้วได้ลุ้นมากกว่านะครับอ่ะก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆโชคดีแล้วกันอ่ะใครที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยสักหนึ่งร้านนะครับผม
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมมีร้านมาแนะนำนะครับ CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมไวเข้าไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับรับเติมทั้งเกม FC Mobile และเกมอื่นๆอีกเพียบนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
อ่ะก็ขอให้ดูดีๆนะครับนะก็ใครจะเติมเนาะขอให้เปิดได้ แบบเดมเบเล่เอ็มบัปเป้ตู้ที่เราเลือกนะครับนะขอให้ได้ตัวตึงๆนะครับ ก็ถ้าใครจะแลกก็ขอให้ได้แบบ เออใช้แบบเออเปิดได้อะไรเยอะๆแล้วกัน <laughs> เออร้อยสิบห้านะใช้เยอะมากนะครับโอ้โหคุณพ่อคุณแม่ใช้อย่างเยอะเลยนะครับนะร้อยสิบห้านะครับขอให้ดูดีๆนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะลาขอกล่าวว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ